และอยู่ที่รัฐบาลฮะคุณผู้ชมฮะพรรคเพื่อไทยและคนนี้เคยอยู่เคียงบ่าเคียงไหล่กับรัฐบาลพรรคเพื่อไทยแต่ตอนนี้เขาไม่อยู่แล้วนะฮะคุณจตุพรพรหมพันธ์ฮะคุณจตุพรมั่นใจแล้วคุณผู้ชมเมื่อวานมารายการโมโนเจาะข่าวเด็ดมาคุยกับคุณเอกนนทกฤษฮะบอกเลยบอกว่าเอาจริงๆรัฐบาลอุ๊งอิ๊งรัฐบาลแพทองธารชินวัตรน่ะอยู่เต็มที่นะผมให้เลยไม่เกินตรุษจีนปีหน้าฮะโดยเชื่อว่าหลังการแถลงนโยบายเนี่ยนะฮะจะมีคำร้องโอ้โหประดังประเดเข้ามาครับผมเนื่องจากว่าเป็นการลอก vision หรือว่าความคิดของคุณทักษิณชินวัตรที่เคยไปกล่าวปาฐกถาก่อนหน้านี้นะครับแล้วก็จุดตายของรัฐบาลยังมั่นใจฮะว่าจะเป็นสองปมสำคัญคือกรณีชั้น สิบสี่ ที่โรงพยาบาลตำรวจและกรณีการถือหุ้นสนามกอล์ฟอัลไพน์ครับ ในรายการโมโนเจาะข่าวเด็ดเมื่อวานนี้นะครับคุณเอกนนทกฤษกลมกล่อมคุยกับท่านนี้ครับผู้ชมฮะคุณจตุพรพรหมพันธ์นะครับวิทยากรคณะหลอมรวมประชาชนนะก็กล่าวในรายการโมโนเจาะข่าวเด็ดถึงการแถลงนโยบายรัฐบาลนางสาวแพทองธารชินวัตรที่จะมีขึ้นในวันที่ สิบสองถึงสิบสาม กันยายนนี้บอกว่าจากการที่เห็นนโยบายที่ถูกผลักดันจนถูกผิดหูผิดตาและผิดปกติคือเรื่องสถานบันเทิงแบบครบวงจรหรือ Entertainment Complex หรือถ้าเราพูดกันแบบภาษาชาวบ้านก็คือการทำบ่อนคาสิโนเนี่ยแหละฮะซึ่งถ้าหากเทียบรายได้ที่รัฐบาลจะได้รับและผลเสียที่จะตามมาคุณจตุพรบอกเลยว่ามันไม่คุ้มกันเลยเพราะถูกตั้งข้อสังเกตว่าเป็นการลอก vision หรือว่าลอกวิสัยทัศน์ของคุณทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีและอาจจะทำให้กลายเป็นประเด็นที่ถูกนักร้องเนี่ยไปยื่นคำร้องได้ตอนนี้ถ้าหากนับรวมคำร้องที่นักร้องทั้งหลายไปยื่นแล้วเนี่ยรวมกว่าสิบคำร้องเชื่อว่าหลังแถลงนโยบายเสร็จก็จะมีเรื่องที่เข้ามามากกว่านี้อีกแต่ส่วนตัวมองว่าเป้าหมายที่นักร้องเนี่ยหรือว่าผู้ร้องเรียนเนี่ยวางเอาไว้จริงๆเนี่ยมีแค่สองเรื่องคือบางเรื่องเนี่ยพี่จตุพรหรือว่าพี่ตู่เนี่ยบอกว่าไงรู้ไหมฮะบางเรื่องเนี่ย นักร้องก็หวังฟลุกฮะคุณผู้ชมฮะแต่สองเรื่องสำคัญที่คุณจตุพรมองว่ามีโอกาสที่จะพลิกผันต่อรัฐบาลและตำแหน่งนายกรัฐมนตรีของคุณอุ๊งอิ๊งแพทองธารคือกรณีชั้น สิบสี่ ที่โรงพยาบาลตำรวจที่คุณทักษิณชินวัตรเคยไป พักรักษาตัวและกรณีการถือครองหุ้นสนามกอล์ฟอัลไพน์ของคุณแพทองธารนะครับซึ่งสองเรื่องนี้คุณจตุพรบอกว่าก็จะเป็นจุดตายของรัฐบาลแล้วก็ทำให้อายุของรัฐบาลชุดนี้จะอยู่ได้ไม่เกินตรุษจีนปีหน้าเนี่ยแหละครับซึ่งรัฐบาลต้องยอมรับว่าการได้มาของรัฐบาลนี้สวนทางกับความเชื่อใจของประชาชนหากประกาศไว้ตั้งแต่แรกว่าจะก้าวข้ามความขัดแย้งพร้อมจับมือทุกฝ่ายคงไม่มีใครขัดข้องแต่การประกาศแบบนักสู้ไม่จับมือกับคณะรัฐประหารแต่เมื่อเลือกตั้งเสร็จกลับ ทำนะกลับคำเป็นคนละเรื่องทำให้ประชาชนเจ็บปวดเพราะการต่อสู้ที่ผ่านมากลายเป็นความสูญเปล่าฮะไปฟังเสียงของคุณตู่จตุพรพรหมพันธ์ครับ
กำลังจะเข้าอีกครั้งที่หกครั้งที่เจ็ดความเป็นจริงนั้นเนี่ยนะครับผมเองก็เห็นว่าเขาวางเป้าไว้ต้องการสองเรื่องเท่านั้น
อืม
นะครับแต่ว่าเรื่องอื่นถ้าไม่สู้ก็โดนนะ
ครับ
แต่ว่าเรื่องที่จะต้องจนมุมแล้วดิ้นไม่ออกเลยก็คือเรื่องชั้นสิบสี่ของคุณทักษิณ
อืม
เรื่องสนามกอล์ฟอันพาย
ครับ
ของคุณอุ๊งอิ๊ง
ครับ
นะครับไอ้นี่จะเป็นจุดตายเพียงแต่ว่าระยะเวลานะครับอย่างที่ผมเคยบอกว่าเรื่องของคุณทักษิณน่าจะจบเดือนพฤศจิกา
ครับ
ของคุณอุ๊งอิ๊งน่าจะจบในก่อนตรุษจีน เพราะเนี่ยนะครับทุกเรื่องถ้าไม่สู้ก็ตาย
อืม ครับ
นะครับสู้ก็มีโอกาสรอดแล้วก็ตรึงไปตรึงมาแต่จุดตายจริงๆเนี่ย
คือสองเรื่องนี้
ครับก็คือแต่ละคนเอาแค่เรื่องเดียว
ครับ
นะครับก็หล่นอยู่แล้วที่เหลือก็หลังจากนั้นก็เป็นผลพวงไป
ส่วนความขัดแย้งหรือว่ารอยร้าวในพรรคพลังประชารัฐนะฮะระหว่างการแตกหักของพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณและกลุ่มของร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าเนี่ยนะครับคุณจตุพรก็บอกเลยว่าบอกเลยฮะบอกหลังจากนี้คุณผู้ชมดูให้ดีๆฮะจะเห็นการเคลื่อนไหวของพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณที่แค่รอวันเวลาเอาคืนฮะคุณผู้ชมฮะทีนี้ถามพรรคสีส้มบ้างพรรคประชาชนฮะจะมีโอกาสจับมือกับพรรคประชาธิปัตย์ตีรัฐบาลหรือไม่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพรรคประชาธิปัตย์ตอนนี้เขาร่วมรัฐบาลถูกไหมฮะคุณผู้ชมฮะแต่ว่าคุณเอกคุณเอกนนทกฤษเขาถามพี่ตู่จตุพรแบบนี้คุณตู่จตุพรก็เลยบอกว่าส่วนตัวเชื่อว่าซีกอาวุโสของพรรคประชาธิปัตย์ก็คือสามอดีตหัวหน้าพรรคเนี่ยนะฮะ จะไม่สามารถยึดพรรคคืนได้แล้วฮะเพราะว่าการเมืองเนี่ยเปลี่ยนบริบทไปแล้วแม้แต่การที่รัฐบาลจับมือกับพรรคที่ไม่มีใครคิดว่าจะเป็นไปได้ดังนั้นวันนี้จึงเอาหลักอะไรไม่ได้กับการเมืองไทยเลยอันนี้ก็จริงอย่างที่คุณจตุพรบอกนะฮะบอกว่าเราเห็นอะไรที่มันไม่คิดว่าจะเกิดมันก็เกิดแล้วนะฮะอ่ะก็เดี๋ยวติดตามแล้วกันในรายการมโนเจาะข่าวเด็ดทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ช่วงประมาณบ่ายโมงยี่สิบห้านาทีนะฮะแต่ว่าเรื่องการเมืองก็เดี๋ยวดูแล้วกันฮะหลายคนก็ปรามาสคุณจตุพรบอกว่าแม่เป็นคนเคยรักแต่มาคราวนี้กลายเป็นคนแค้นแทนนะฮะแต่บอกเลยฮะหลายครั้งที่คุณตู่จตุพรพูดเออมันก็มีหลายเรื่องที่จริงเหมือนกันนะฮะเดี๋ยวรอติดตามนะครับผม